นี่ค่ะวันนี้ เราจะมารีวิวรถแปลงร่างจากตอนแรกเป็นรถแบบนี้แล้วก็ พลิกด้านมาอีก อ๋อไปตรงนี้ก่อน ดู เดี๋ยวก่อนดี ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะนั่งลงทำดีๆสิ ไหนขอดูหน่อยสิตัวอะไรเนี่ย
นี่แบบนี้แปลงร่างเป็นหมีแล้วค่ะและถ้าแปลงเป็นรถก็แบบนี้ค่ะถ้าจะแปลงเป็นรถก็แบบนี้นี่ นี่ก็เป็นรถแล้วง่ายๆครับ แปลงร่างอย่างง่ายดายนะคะ
อ่ะสวัสดีครับกันเร็ว
สวัสดีครับ
ไหนเรายังไม่เห็นโชว์ให้ดูเลย ไหนละหมีอ่ะหน้าตายังไงละหมีอ่ะ
หมีน่าจะ
สวัสดีอย่างเดียวเลยอขอดูหน้าหมีหน่อยสิโอ้ถ้าถ้าเราทำเป็นหมีทำไง
แบ
เออทำอย่างนี้อ๋อ อ่ะแล้วถ้าทำเป็นรถล่ะ
ทำแบบนี้ฮะ ขั้นตอนที่หนึ่ง จิ้มตรงรอยพับฮะแล้วมันก็จะหดคอเข้าไปฮะ ขั้นที่สองทำแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วพลิกด้านมาด้านนี้แล้ว ก็จะเห็นมาเป็นรถนะคะ
อือหือ โอเคนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย